แล้วค่ะ
ปลาช่อนมาแล้วพี่ก็เพิ่งไปทุบมาเลยครับ
เพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
น่าเป็นไงนะครับเก็บมายังดิ้นอยู่เลยผัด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 
เนี่ยให้ลองเก็บตรงนี้เลย
โอ้
ทำไมเดินตามแม่มาล่ะ
โอ้พี่ก็จับปลา ปอ
ขี่ม้า
ขี่หมาเลยเฮ้ยขี่หมาดิไม่เขาไม่ได้ขี่หมา นั่งขี่ดิ นั่นดู แม่ใส่นิ้วให้ ลูกหน่อย
แต่ทีนี้
ตามนี้แหละ
รถอะไรเนี่ยรถชีสนิปโป้ใส่ไม่ได้นิปโป้น้องใหญ่ใหญ่อะ
รถอะไรลูก
รถอะไรครับ
ชีส นี่ไงมาได้แล้ว
รถไฟเปล่า
ฮะ
รถอะไรรถอะไรครับ
รถพ่วง
รถพ่วง อ๋อเขากินอย่างนี้ใช่ไหมขนมอ่ะโอ้ยค่อยเดี๋ยวติดคอ
เดี๋ยวไออีกอะ
กัปตันอเมริกา
มีกาอ้าวดูนี่ดิ ทำท่าเดียวกับตันอเมริกาดิ ปึ๊บโอ้ตัวเท่ากันเลยไปต่อ
อะไรเนี่ย
มีคอกไม้อะค่ะ
ออกอะไรก็ไม่รู้
ใหญ่แค่นี้มั้ย
มันปลานูนมานี่มา
คอไก่แม่
คอกไก่ <laughs> เออเป็ดลูก
มีไก่
ไม่รู้ไก่อ่ะ สวัสดีครับน้องๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เพิ่งเนินเจนครับน้องๆ
จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ป๊าป๊ามาดูงานแน็กกับแม่ก็เลยตามป๊าป๊ามาด้วย
โอ้ยที่หอย
ดูบรรยากาศครับ
เราอย่า
มีเสื้อด้วยเสื้อชูชีพ
โอ้ยมาพาปู่พาย่ามาเที่ยวกัน
บ๊ายบายน้องๆเดี๋ยวเราไปดูทีมอเวนเจอร์กัน
ไปเลยธนอต Let's go
ใช่อ่ะ
นี่ช่างกำลังซ่อม
จำสะพาน
แพ ร้อนก็เล่นน้ำได้เลยนะพี่น่ะ <laughs> นี่เป็ด
เป็ด
นี่ตัวอะไรนั่งกับนั่งพี่เหรอ
เขาเลือกหลัง
ไปต่อดูนู้น
เป็ด
นี่อันนี้กวางนี่
ลงฟัง
ยืนกับกวางนี่ โอ้ขี่กวาง ขี่กวางเรนเดียร์เป็นเซนตาคลอสเปล่า ไม่ใช่ไปต่อ นี่โอ้วันนี้พี่นายไม่มาพี่นายไปไหน
ไปโรงเรียน
พี่นายไปไหนนะ
โรงเรียน
ไปโรงเรียนนี่ดูแบ็คแมนก่อนนี่ แบ็คแมน ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย
นั่นมันไม่ใช่
แกะ นี่อะไร ตัวอะไร
แบ็ค
แม็กแมนไปต่อ
ไม่
เอ้าต่อยทำไมอ่ะ
เนี่ย
ผีเสื้อ
ตัวใหญ่
ใหญ่ไม่เห็นมีหัวเลยผีเสื้อ
โอ้ย
นี่ตัวอะไร
ก็มี
ไหนลองทำท่าอย่างเดียวกับอุลตร้าแมนนี่ซุปเปอร์แมนทำท่าเดียวกันนี่ โอ้เหมือนกันเลยครับ ไปต่อ <laughs>
กัปตันอเมริกา
นี่กาอ้าวดูนี่ดิ ทำท่าเดียวกับกัปตันอเมริกาดิ โอ้ตัวเท่ากันเลยไปต่อ
อะไรเนี่ย หายอะไรนะ
สไปเดอร์แมนทำไง ไหนจึงยืนข้างสไปเดอร์แมนทำท่าเดียวกับสไปเดอร์แมนดิ เหมือนไหม โอ้เหมือนอยู่ไปต่อ
น่าจำได้นะว่าชื่อวิเชีย
ชื่ออะไรนะ วิกซี
แต่มันไม่มีชื่ออีกชื่อ
อ้าว ไปทำท่าเดียวกันดิไป นี่ทำงี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยเขาทำงี้เนี่ยเห็นไหมดูนี่ ลองทำท่าเดียวกันนี้ มือก็ทำยังไงเหมือนสไปเดอร์แมนเลยยื่นดิยื่นมือไปดิ ยื่นไปข้างหน้า ไปโอเคไปนู่นตานี่พักนี่ ฮักตัวสีเขียว
ป๊าป๊าอยากได้ อะไร
ลองทำอย่างฮักดิ ไป โอ้นี่ตู้โทรศัพท์
ไอ้ตัวนั้นตัวอะไร
จักรยานนี่จักรยานล้อใหญ่จัง
เอ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยงูเหลือม
งูเหรอ
ไหนไปทำท่ามดเอ็กดิ
รถเอ็ก
มดเอ็กเขาหัก ทำท่าเดียวกับมดเอ็กดิ โอ้ เหมือนเลยอ้าวนี่คืออะไรเนี่ย
อันนั้น
ธานอสใส่ถุงมือด้วย
ใส่ชุด
ทำท่าเดียวกับธานอสดิ เหมือนป่ะ โอ้ตัวเท่าธานอสเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไปนี่ครับ
มันยอดมาก น้องสูงอยากใส่หมวก
นี่อ่างล้างมือ
น้ำกู
ลองล้างนี่ล้างได้ไหมเปิดน้ำครับล้างมือ
โอ้น้ำร้อนนะโอ้น้ำร้อนนะโอ้น้ำร้อนนะ
มันร้อนนะปากเลย
ไม่จริง
มีต้นกล้วยด้วย นี่อันนี้น่าจะเป็น
ต้นมะระ
ต้นกล้วย
ต้นมะระ
ละที่ไหนอ่ะนี่อันนี้ขี้แพะนี่ นี่มาถึงแม่แล้ว
มันมีอะไรให้เด็กๆกระโดดด้วย
ลองกระโดดสินะ เอาเลยลองขึ้นไปโดด
ไปดู
สนุกปะล่ะ ร้อนไหมเปิดพัดลมกันเลย
หนูก็โดนอะไร
ไป ร้อนมาก เราอยู่ที่ไหนนะแม่
ทุ่งเนินแจงครับอุทัยธานี
อุทัยธานี
เพราะว่าจับมากินเร็ว
ฮะ
กิน
จับปลากินอ๋อปลามันดิบกินไม่ได้ นู่นพี่ก็ทำอะไรพี่ก็จับปลาป่ะนู่น พี่จับปลาป่ะ
ไอ้เดินตามแม่มาหน่อย
โอ้พี่ก็จับปลา ปลาไงพี่ ทันไหม น้ำมันเยอะด้วย พี่ก็จับปลาครับ ไปกันต่อนี่ขนป่านี่ นั่งกับขนป่าดิ
เจ้าป่า
ขนป่า นั่งนี่นั่งกับขนป่าก่อนถ่ายรูปก่อน ฮะ
นั่งกับ
ทางมาลายไง
มาลาลิกิชาดุก
เหมือนดูไก่นู่น ไก่ตัวจริงไก่ตัวปลอมนะ
ไอ้โดนจริง
ไก่ตัวจริง
ฟังงั้นเลยนะ ใจ
ชิงช้าไง
ว้าวเล่น โอ้ยเย็นดีด้วย อยู่ตรงนั้นสิป๊าป๊า
นี่ระวังระวังหมากัด
ไม่ บอก
ไหนฮิปโปอ่ะ
นู่น
อ๋อฮิปโป
หมา
ขี่หมาเลยเฮ้ยขี่หมาดิไม่เขาไม่ได้ขี่หมา นั่งขี่ดิ นั่นดู นี่อันนี้คนแคะป่ะใช่คนแคะป่ะ คนแคะหรือเปล่า หุ่นแมงปอด้วยลูกนุ่น
มึงไปไหนอ่ะ
ไปดูดิดูแมงปอดิ แมงปอทำจากผ้าลูก
ป๊า
ช้างโอ้ยช้างไม่ตัวงั้นนะช้าง ช้างโดนกินเหลือแต่กระดูก
ยังเขากำลังจะสร้าง
ช้างทำไมนะ กำลังจะสร้าง อ๋อก็เลยมีแต่กระดูกก่อนใช่ไหม นี่อันนี้ตัวอะไร ฮิปโป ฮิปโปขี่ฮิปโปดิ
บอกมา
ไปดูนม ไปดูนมนมอะไร กินนมอะไรดี อ่ะนี่ก็ ไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ โอ้แม่นั่งอยู่นู่นเห็นไหม ไปต่อ นี่นกแก้วลูกเห็นไหมนี่ นกแก้ว นี่อันนี้นกหงส์โยก โอ้ยเต็มเลย เดี๋ยวไปเคาะสิมันตื่น นี่นกแก้วนี่ เห็นนกแก้วไหมครับน้องๆ
กระต่าย
เอ้ยมีกระต่ายด้วย
แต่ว่ามัน
มีกระต่ายเลย
ตัวเล็กๆอยู่เลย
เดี๋ยวดูกระต่าย ตัวเล็กอยู่เลยกระต่ายแค่ นี่เห็นกระต่ายไหมครับน้องๆนี่โอ
โอ้กระต่ายส้องตัวเลยไอ้สามตัวเลย
เฮ้ยมีนก ลงกระต่ายด้วย เดี๋ยวไปดูนกกินกระต่ายนะ นกกินกระต่ายได้ป่ะ
มีกระต่ายเต็มเลย1 2 3 4
กี่ตัว
5 6มีกระต่ายมี6ตัว
พอนู่นในนู้นก็มีนะนู่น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 
7
นู่นในโอ่งก็มีนู่น
เนี่ย
นู่นน่ะนอนอยู่ข้างในสองตัวน่ะ
4ออกมาอาหารแฮมสเตอร์
อาหารแฮมสเตอร์อาหารกระต่ายก็กินอย่างนี้แหละเหมือนแฮมสเตอร์เลย เหมือนแฮมสเตอร์ที่บ้านเราไหมนู่นในโอ่งเต็มเลยนู่น
โอ้ย12 13
โอ้ยนกมานี่นกมานี่โอ้อะไรป้อนนกได้ขนมป้อนนกได้ไหมเอาขนมป้อนนกนี่หนูนกเห็นนกไหม
ไปมองหน้าก่อนอ่ะ
นี่นกมาหานี่ บายบายนกก่อน
น่ารักค่ะ
น่ารักไหม มาป้าถือขนมให้ ไปต่อไปดูไก่นู่นต่อ ไปนู้นบายบายนกก่อน
แม่ลูก
ไปเร็ว ไปต่อ ไอ้หนูเบาๆไปเบากวางเห็นกวางไหมเดี๋ยวกวางวิ่งหนีไปเร็ว นี่เห็นกวางไหมเดี๋ยวกวางวิ่งหนีค่อยนี่ เห็นไหม เนี่ยกวาง ใช่กวางตัวจริงไหม
ตัวปลอมไหม
เนาะอ้าวนึกว่าตัวจริงอ้าวไปต่อเร็ว
เนื้อแค่กระดูกเหมือนช้างเลย
<laughs> เหลือแค่กระดูกเหมือนช้างเลยช้างมีแต่กระดูกเนี่ยอันนี้ตัวอะไร นี่ตัวอะไร หื
หมาก็ยาว
ยีราฟ
ลูกยีราฟเหรอ
ใช่ไปต่อเร็ว
อะไรอ่ะ
ไหนตัวไหน ตัวไหนชี้ดิ พอจะได้บอกตัวไหน โอ้มันคือห่านครับ ห่านเรียกห่านดิ ห่านนี่โอ้โหไก่อะไรนี่ ดูดิไก่อะไรขาเนี่ย เออไก่อะไรขาเนี่ย น่ารักไหม ดูดิลูกนี่ลูกมันนี่ลูก ใช่นุ่นแม่พ่อมันกับแม่มันนอนดิ้นอยู่นั่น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  เห็นไหมนั่น นอนดิ้นอยู่ร้อน มีขนที่ขาด้วย โอ้นู่นไงเขามีชื่อบอกอยู่ ไก่โปแลนด์ เห็นไหมเห็นไหมน้องๆนี่อันนี้ไก่โปแลนด์อันนี้ ไ
สองตัว ป๊าป๊าไก่ตัวสีขาวกับไก่ตัวสีดำออก
ก่ปลามา ไก่มินิโคชิน
ป๊าป๊า
ไก่ชิลลี่ครับ
ไก่ตัวสีขาวและไก่ตัวสีดำเข้มออกมา แต่ไก่ สีดำแจ่มนั้นไม่ออกมา
ไม่ออกมาอยู่ข้างในไปดูนะ
รอ
อันนี้ตัวอะไร
กวาง
กวางมีแต่กระดูกไหมอันนี้
ไม่มีแต่กระดูก
ไปเดินไปเลยนำหน้า <laughs>
ไม่ต้องมาแล้วอ่ะ
ไอ้หนูนี่ตัวอะไรอ่ะ วัว ร้อนไหม
แล้วไปทำไมอะคะ
แล้วก็ปวดขา
อันนาว่าแล้ว
นี่มีไข่แซลมอนด้วย เมนูอันนี้
ตำทะเลอันนี้อะไรนะยำปลาแซลมอน
มีไข่ด้วย นี่ตำทะเลอันนี้ปีกไก่ เพื่อนๆดูนะกินขนมมันครับ ไหนเขากินยังไงครับกินให้ป๊าป๊าดูนี่
ขนมอะไรบอกก่อน
ขนมอะไร ไหนหยิบซองดูนี่ roller coaster ลองพูดดิ
โลโลออโต้
เขาต้องใส่นิ้วไง
ต้องใส่นิ้ว ขนมใส่นิ้วใส่นิ้วมันก็
ใส่นิ้ว
ก็ไปไม่ได้
ไม่ได้
พ่อจะนั่งข้างไหนอะ
นั่งข้างไหนก็ได้ครับ เรามีเบาะรองด้วย
ต้องมีบอก
เฮ้ยตังปิว
มาไป
โอ้ไม่ได้ซื้ออาหารปลามาเลย แม่ใส่นิ้วให้ ลูกหน่อย
ตัดนิ้ว
ใส่นิ้วอะไร
รสอะไรนะลูกรสชีสนิปโป้ใส่ไม่ได้นิปโป้น้องหยอยใหญ่อะ
รถอะไรลูก
รสอะไรครับ
ชีส นี่ไงไปได้
รถไฟเปล่า รถอะไรรถอะไรครับ
รถพ่วง
รถพ่วง
ไม่รู้
อ๋อเขากินอย่างนี้ใช่ไหมขนมอ่ะโอ้ยค่อยเดี๋ยวติดคอ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไอ
เอ้าหล่น ทิ้งถังขยะเลยหล่นแล้ว
เขาบอกว่าปลาช้าหน่อยนะต้องลงไปจับ
จริงอะ เมื่อกี้เขาจับไอ้กระซุบปลากันอะ
เนี่ย
อยู่ บอกปลาลอยหัวไล่ทุบปลากันอยู่ในนา
อะไรอ่ะ
นี่เมนู มื้อนี้ น้องแน็กกินอะไรครับ
ขอด้านล่างเท้าของแม่ก่อนดี
โทษนะคะ
นักกองดีครับ
จะดึง
ครบแล้วใช่ไหมคะพี่
นี่
ครบแล้วค่ะ
ปลาช่อนมาแล้วพี่ก็เพิ่งไปทุบมาเลยครับ
เพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
มาเป็นไงแล้วครับเก็บมายังดิ้นอยู่เลยผัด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 
เนี่ยแล้วลงเก็บตรงนี้เลย
โอ้ เมนู
ครบแล้วนะคะ ค่ะ
ครับ ข้าวผัดไหนนะแม่ลองชิมข้าวผัดดิรสชาติเป็นไง
แต่เริ่มไม่มีแล้ว
ฮะ
แต่เริ่มไม่มี
อร่อยดี
แต่เริ่มไม่มีนะ
กินเนย
เนยไหนปลาลองมั่ง
กลับมากินข้าวครับ
หอมเนยมีกุ้งด้วยกุ้งใหญ่
นั่นมาเก็บดิพ่อ
เดินลงน้ำไปเลยป๊า
เลี้ยงปลา
อันนี้อะไรอ่ะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่
ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เป็นไง
อือหือ
เมนูอะไรกัน
กลิ่นแรงไปหน่อย
กินแรงคือแรงแบบ
กลิ่นผงกะหรี่
ผงกะหรี่
อ่ะพ่อลอง ร้อนนะร้อนนะครับ
ขึ้นจมูก <laughs> ฉุน
อะไรขึ้นจมูกอะป๊าป๊า
ก็ถือว่า แต่มันจะจืดๆหน่อย
น่ากิน
ต้องกินกับยำแซลมอนน่าจะอร่อย
ไม่ลองค่ะ
นี่ยำแซลมอนดูหน้าตามีไข่ด้วย ลอง
ไข่ ใช้มือเลย
ไก่
แต่ถ้ามันจะ เปรี้ยวๆแล้วมันจะหวาน เนื้อแซลมอนอยู่แล้วก็อร่อยดี
เออป๊าป๊าลองเลยมันรู้ส้มตำ
ป๊าไม่เคยจะเห็นมั่งเลยเหรอ
อร่อยดีไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับอร่อยไหมครับ แม่กินอะไรครับ
กินอะไรคะบอกป๊าป๊าดิ
กินอะไร
อร่อย
กินอะไรงั้นน่ะ นี่กับป้าลองชิม
อะไรนะยำสามกรอบ
ยำสามกรอบ เพราะมาสามคนก็เลยต้องเป็นยำสามกรอบ ลองนี่อันนี้กรอบแรกคือปลากรอบ ปลากรอบ กรอบที่สองคืออะไรกรอบอ่ะมันก็มีกรอบเดียว
ปลาหมึกไงครับ
ปลาหมึกกรอบนะหมึกไม่มี มีอันนี้กรอบ
ตอนนี้เขาบอกว่าทางร้านนำเสนอมา
ม่วงหิมพานต์ อุ้ยหกแล้ว ปลาช่อน ลุยเขื่อน
หรือเผือก
ลุยสวน นี่ หน้าตาน่ากินมากเลยครับ แม่ค้าบอกเพิ่งไปจับมาเลย
ลืมดูตอนที่เขากำลังจับปลาให้
นี่เขาก็โม้ไป นี่ลองดู ซ่อม ลองนี้ก่อนนะ ช่อน
สำหรับแม่ว่าไอ้นะอร่อยสุดต้มยำ
ยังแม่ยังไม่ได้ลองนี่เลย
แม่เยอะไม่มีกิน
แม่ลองก่อนเปิดนี่จะอร่อย เป็นไงรสชาติ ร้อนไหม
สามรสค่ะร้อน <laughs> แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่
สามรส ของพวกปลาเนื้อดีทั้งตัวอยู่ที่แก้ม แก้มเนื้อดีที่สุดอ่ะ แก้มเนื้อดีที่สุด
ไหนว่าน้องนนโตแล้วแต่ท้องแม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำให้ป้อนข้าวค่ะเมนูไหนเด็ดสุด
เพราะว่าปลากรอบนะปลากรอบอร่อย
ว่าไก่
มาลูกมา
ก็ใจหนูกินแต่ไก่ไงหนูก็ถามว่าไก่ไงทานข้าวก่อน ลองที่ข้าวเป็นไงข้าวอร่อยไหมลองก่อน
ข้าวใส่เนยใส่ชีสด้วยอ้าว วันนี้ใครหายไปหนึ่งคน
เพราะว่าถ้ายำปลากรอบ
พี่นาย
พี่นาย
กินกับผัดน่าจะอร่อย
วันนี้ค่ะพี่นายคนสวย
พี่นายไปไหน
ไปโรงเรียนครับ
พี่นายไปโรงเรียน
แต่คนใหญ่ทั้งใหญ่
โอ้โหเหลือแต่คนหลอกคือน้องหน่อย
เหลือแต่คนหล่อคือน้องหน่อย
จะไม่ได้
ตอนแรกเขาเรียกอะไรที่นั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
ชิงช้า
ปั๊มมา
ถ้าไกวเราเร็วมันจะเป็นชิงเลี้ยวมา
เขียนไว้ว่าชิงช้ายักษ์
ไหน ตกน้ำนะ บ่อยมันก็ยืนหัวเราะเนี่ย ไกวให้ใคร
นั่งอะไรอ่ะ นั่งคนเดียว นั่งคนเดียวแต่ทำมันเก่ง เสือก็จะไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าอยากให้นายกับแน็กทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย